ครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าต้อม Khaolaem นะครับผม tester bison นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กันที่ปากช่องนะครับ ผมมาทำงานอยู่แถวนี้เนาะ ก็วันนี้นะครับมาที่บ่อตกปลา Fishing Inter นะครับ อยู่ที่ปากช่องนะ นะครับ ก็ ตี เป็นมาตกปลาหน้าดินนะครับ แล้วก็ทางเจ้าของบ่อเนี่ยเขาบอกว่ามีปลาดุก ปลานิล ปลาช่อนปลากายปลาสวายปลาบึกนะครับผมเขาบอกว่ามาลองตีเหยื่อปลอมได้นะครับ ก็ผมก็เลยเอาคัน ตีเหยื่อปลอมนะครับ มาลองตีกระดี่นะครับเลาะเลาะข้างๆนะครับ ก็ว่าจะตีปลาช่อนนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าที่เนี้ยมันมีเปคูด้วยนะครับนะ ก็ลองดูนะครับว่าจะมีปลาให้ตกไหมนะครับ แต่ ตีไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้โดนปลาอะไรนะครับ แต่ว่า มันมีอยู่ไม้หนึ่งครับที่ผมตีไปเนี่ย มันไปโดนปลา ที่ตัวใหญ่ๆนะครับ โดนปลาบึกนะครับก็เล่นอยู่พักหนึ่งนะประมาณสิบห้านาทีนะกว่าจะเอามันขึ้นมาได้นะก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับนะนะกับอุปกรณ์ตกปลา bison นะครับคันที่ใช้เป็นคัน bison ชอแซดนะครับผมนะแล้วก็รอกใบ อยู่นะครับโบสองพันแล้วก็สาย bison เอ ทู พี อี หนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่า มันแรงขนาดไหนนะปลาบึกเนี่ยไซส์สวยเลยนะ
ตะตะ ตะตะ โดนเลยไม่รู้ วิ่งไม่หยุดเลยเว้ย โดนแล้ววะ โอ้โห โดนปลาอะไรนี้ ไม่ไม่ใช่สวายแล้วว่ะ ไปสุดบ่อนู่นแล้วนะครับ มานี่ มาแล้ว มานี่ มานี่ โอ้ ปลาเหี้ยแล้ววะ ไม่มาเลยนะครับ โอ้โห เหมือนวิ่งย้อนกลับมาละ มาแล้วมันย้อนกลับมาแล้วมันย้อนกลับมาแล้ว อือหือ หนังชีวิต มา บทชีวิต แม่มันจะนักนะ ชอแซดกับ ซิลครับ สองพัน สายเบสัน พี หนึ่ง มาแล้วนู่นเจอตัวแล้ว ผมว่าปลาบึกก็ว่ะ จะตีปลาช่อนนะ ตีปลาช่อนริมริมมี กอหญ้าเนี่ย ตาตา ไปก็ครับไปก็ไปก็ไปก็ ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ มามันจะมา มันไม่ยอมว่ะ น่าจะปลาบึกมั้ง ไม่ใช่สวายอ่ะ น่าจะโดนเกี่ยวมัน
ถ้าบึกก็ตัวใหญ่ดิ
<laughs> หนังชีวิตเลยกู จะตีปลาช่อน ตีปลาช่อนริมริมนี่อยู่อีแม่งปักวิ่งนู่น มาแล้ว
เฮ้ยแวบ พี่เห็น
โอ้เหี้ยตัวยังใหญ่
ใหญ่ด้วย
หืมเกี่ยวหางโอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่เลยชอแซดครับ ซิลสองพันตีเกี่ยวบึกโคตรใหญ่อะดูดิ
ติดหางมา
เออ เชี่ยตีปลาช่อนอยู่ริมริมเนี้ย โดนปลาบึกโอ้โห ตัวนี้กี่โลเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ปลาบอ โอ้โหเดี๋ยวดูหางมันดู โอ้โห จะเอามันขึ้นไงวะเนี่ย โอ้ย เชี่ยสวิงเป็นประสาทว่าที่เขามีสวิงไหม ไปยืมสวิงมาเลยดิ โอ้ย ใส่อะไรวะเนี่ย
เขาไปหมดแล้ว
ไป ไปยืมมาให้อันก่อนดิ ให้ให้เขายืมมาให้อันหนึ่งก่อนปลามันใหญ่ โอ้โห ไอ้ตา ดูปลาพี่นี่ ดูปลาพี่นี่ มาดูปลาพี่นี่
ผมก็ว่าปลาทำไมมันลอยถอยหลังวะมองไปเห็นพี่
เอาเข้าทางหัวแล้วเข้าทางหัวมันนะ
เข้าทางหัวก่อนนะ
อ่าอ่า เอาเข้าทางหัวตาตั้งดิตั้งมา เร็ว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  เข้าหัวเออ โอ้เชี่ยยกขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมา โอ้โห เหี้ย กิโลเนี่ย
โอ้ย
เหี้ย
โอเค พี่ไปเกี่ยวหางมันเหรอ
เออโดนหางเชี่ย
ผมว่าทำไมปลามันลอยถอยหลัง
ถ่ายรูป
โอ้ โหจังหวะนี้
ยอด ต้องสุดยอด ยิว อ๋อ หนัก
โอ้ หนึ่งสอง action
อันแนวนอนแนวนอนเลย